ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู แกงเนื้อปลากรายใส่มะเขือนะครับ ใส่กะทิด้วยนะครับ เราก็จะปาดมะกรูดบีบลงไปในน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มะเขือดำนะครับ เราก็จะปาดมะเขือซอยมะเขือครับ เป็นชิ้นครับ 4 ส่วนต่อ 1 ลูกนะครับ เราก็จะแช่น้ำที่มะกรูดเราบีบไว้ครับ เราก็จะมาลวกเนื้อปลากรายให้สุกนะครับ ใช้ช้อนตักเป็นชิ้นลวกให้สุกนะครับ นี่ เราก็จะใส่กะทิลงไปในกระทะนะครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ กะปิครับ ผงนัวครับ ผงแซ่บครับ เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปครับ ตามด้วยเนื้อปลากรายที่เราลวกสุกแล้วนะครับ ลงไปใส่มะเขือลงไปนะครับ ใบมะกรูด 1 ใบครับ ปิดฝาไว้นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ เปิดฝา โอ้เดือดผุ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 ดแล้วนะครับ ซิมนะครับ ซิมรสแซ่บ ตามด้วยใบโหระพานะครับโรยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จพร้อมเสิร์ฟ นี่ตักใส่ภาชนะได้เลยนะครับ เป็นแกงคั่วแบบแกงกะทิเนื้อปลากรายนะครับ ชิมนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับ แซ่บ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 